อยู่น้ำลึกมาก มายืนให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวอ่ะ พ่อเสื้ออะไรนะ
ใส่ได้เหงื่อยุงกัดอ่ะ
เอาเท้าแช่ไป พ่อนั่งได้ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาหาปลาในคลองค่ะนี่ ยุงกัดเต็มไปหมดเลย นี่เขาได้มาแล้วนี่ หนึ่งตัว อันนี้มันคือปลาอะไรคะพ่อ
ปลาขี้ขม
ปลา
ปลาขี้ขม
นี่ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ดูสิคะว่าวันนี้มันจะได้กี่ตัว อุ้ยอุ้ย เราก็เอานี่ปลาที่เราได้มาจากไปจับมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ มา ล้างปลาทำ
ปลา
ควักไส้มันอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ ที่เบอร์เบอร์อ่ะเราต้องเบอร์เบอร์ให้เขา เข้าไส้มันในนี่แล้ว นี่จะ
ไหนก็เอาในถุงมาโชว์หน่อย
อะไรถุงอะไรถุงไม่ใช่ นี่ค่ะ เราหั่นแบบธรรมชาติเลยเราหั่นอยู่ตรงคลอง
ระวัง
นี่ก็เป็นคลองหลังบ้านของ อาเรา
เอาจับขึ้นมาดิ อย่าวางบังพี่แบบนี้เราก็ลบไปก่อน ดึงขึ้นมาจับกันเป็นตัวๆเลย
เป็นเลยเหรอพ่อแล้วปลาดุกมันกัดไหมอ่ะ
ผ่าไม่ออกอะกลัวมันโดน กลัวมันโดนไส้มันอะพ่อก็กลัวมันโดน
นั่นไง
ดึงมาออกมาเลยพ่อ
นี่ไงไข่
แล้วแต่นะคะทุกคนว่าจะเอาปลาไปทำอะไรก็แล้วแต่เลย ใครกินส่วนไหนใครจะเอาส่วนไหน แกงส้ม เดี๋ยวเรารอไปติดตามชมการทำแกงส้มกันเลยจ้ะ สับต่อไป นี่นะคะเราก็ตัดหางก่อนของเรา
บางนิ้วนะ
ฮะ
โอนนิ้ว
ตัดหาง
อ่ะ เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วก็ อันนี้ออกค่ะ ขูดเกล็ดมันออก น้องๆระวัง มีด บาดมือนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเล่นน้ำคลองกันเลย
อันนี้คือปลาอะไรนะคะพ่อ
ขี้ขม
ปลาขี้กบ
ขี้ขม
ขี้ขม
ขี้ขม ตีมันเลยเหรอ
ไม้นั่น
ไม้อันใหญ่ๆอ่ะ ได้
อันนี้ เกล็ดมันเล็กมากทุกคน นี่แหละน่าเล่น
ต้องตีปลาให้มันตาย ครับ ไม่อย่างนั้นมันไม่ตายนะครับ
เดี๋ยวมันหายไปนะ ถือไว้ดีเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวพ่อก็ตีมันเอง
เริ่มขูดอ่ะ มันไม่ใช่ขูดอ่ะ
ไปทำอะไรหั่นหัว
แล้วก็หางแล้วก็ใส่ เราจะขุดทำไมก็ผ่านไปเลย
หัวมันอยู่นี่ ที่ตัวมัน ฮะ รอ ลุกไม่ขึ้นแล้ว นกชีเล็บชีเล็บ
เอาหมด ตรงนี้เหรอ เนี่ย
สั้นไป
ตรงนี้
ก็ พอแค่นี้นะคะสำหรับการไปหาปลาของพวกเรา เดี๋ยวเราไปทำอาหารตอนเย็นกันเลยนะคะไว้เจอกันนะ ลูกสาวมันจะมาช้าอะไรตอนนี้